โอ้ยเกลลี่ไวมาก โอ้โหดู
ไม่อะขี่ตั้งใจ
นี่เอง เสียงดี สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเกลลี่มาเล่นกับน้องธันวานะคะ วันนี้ธันวาเล่นเป่าฟอง โอ้ดีใจ ธันวาชอบใจนะคะ คุณพ่อเป่าให้อ่ะตอนนี้นะคะเกลลี่เล่นอะไรอยู่ลูก
โรลเลอร์เบลด
โรลเลอร์เบดนะคะ
อะไรเหรอคะ
ตอนนี้คุณแม่กำลังจะถ่ายคลิปหนูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าระหว่างโรลเลอร์เบดน้องเกลลี่นะคะ กับคุณแม่ใครอะไรจะวิ่งไวกว่ากันนะคะ ทุกคน นี่ตอนนี้ธันวาก็เล่นอยู่นะ <laughs> ชอบใจมากเลยดูสิ โอ้โห ฟองเยอะเลย ธันวาชอบใจเหรอลูก ตบมือเก่งๆกันตบมือเก่งๆ เสียงดี โอเคปะเดี๋ยวเราไปดูกันเกลลี่ ตอนนี้นะคะที่เขาฮิตเล่นกันก็คือ soft skate ใช่ไหม
เซิร์ฟสเก็ต
อ๋อเซิร์ฟสเก็ตนะคะ เออเซิร์ฟส เก็ต
soft skate ไม่มี
อ๋อค่ะเซิร์ฟสเก็ตนะคะ แต่ว่าของน้องเกลลี่ซื้อมาผิดไซส์ก็เลยยังเล่นไม่ได้นะคะป่ะโอเคหนึ่งสองสามดูซิว่าเกลลี่เล่นได้หรือเปล่า เดี๋ยวคุณแม่จะวิ่งตามนะทุกคน ตอนนี้คุณแม่วิ่งอยู่นะ แต่ว่าเราใส่กันสั่นนะคะ โอ้โห เร็วมากเลย รอด้วย เฮ้ย ตอนนี้คุณแม่วิ่งอยู่นะทุกคน โอ้ยเกลลี่ไวมาก โอ้โห ดู
ไม่อะขี่ตั้งใจ
นี่ โอ้โห ไปแล้วนะคะ ไม่ต้องวิ่งไปข้างหน้าให้ได้ ค่ะ โอ้ ไปแล้วไปแล้ว เกลลี่ไปแล้วคุณแม่ คุณแม่ตามไม่ทันคุณแม่หอบ เกลลี่คุณแม่หอบ เกลลี่
ให้พักก่อน
ตอนนี้เกลลี่ มีรองเท้าเยอะแล้วก็มีเพื่อนๆมาเล่นด้วยใช่ไหม โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ คุณแม่วิ่งตามเกลลี่ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า เหนื่อยมากนะคะ ส่วนเกลลี่ก็เล่นกับเพื่อนๆนะคะ นี่
อ้าเห็นไหม
ไปเดี๋ยวเราตามไปดูน้องธันวาดีกว่าน้องธันวากำลังทำอะไรอยู่ธันวาธันวาธันวา ธันวามาแล้วธันวามาแล้ว ธันวามาหาพี่เกลเหรอครับ โอเคค่ะทุกคนแล้วนี่นะคะ ก็เป็นคลิปยามเย็นนะคะ ที่คุณแม่พาน้องเกลลี่ออกมาวิ่งเล่นเนาะในหมู่บ้านเรานะคะ และถ้าคลิปต่อไปแม่เกดจะทำคลิปอะไรอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะ กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย